กระบวนการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านลานกระบือ B SMART Model นำโดย นายธนวัฒน์ พุทธจาด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลานกระบือ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง B Basic Education Management การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านลานกระบือ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรห้องเรียนคุณภาพ เอส อาร์ และหลักสูตรห้องเรียนอาชีพ วี อาร์ โดยยึดหลักผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ จัดทำคู่มือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ขับเคลื่อนสถานการณ์ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ จัดประชุมคณะกรรมการ จัดทำปฏิทินการดำเนินงาน และแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการเรียนรู้ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขั้นที่ สอง S Survey and Analysis Student สำรวจและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนบ้านลานกระบือ ดำเนินการสำรวจและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยผู้ปกครองนักเรียนมีส่วนร่วม สาม ระยะ ได้แก่ ระยะต้น ระยะกลาง และระยะปลาย ขั้นที่ สาม M Manage the Action Plan Curriculum and Instruction วางแผนจัดการเรียนรู้บนความถนัดและตามศักยภาพของผู้เรียน โดยครูผู้สอนใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล และวิธีการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากนั้นครูผู้สอนจัดทำแผนจัดประสบการณ์ และแผนการจัดการเรียนรู้ เน้นกระบวนการสอนแบบ Active Learning มีการใช้สื่ออุปกรณ์ เทคนิควิธีการในการแก้ปัญหาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล บูรณาการประวัติศาสตร์ และใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ปรับกระบวนการสอน โดยครูคอยสังเกตพฤติกรรม พร้อมให้คำแนะนำ และกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะตามเป้าหมาย ขั้นที่ สี่ Act to Supervise and Improve นิเทศติดตามตรวจสอบ ปรับปรุง แก้ไขพัฒนา โรงเรียนบ้านลานกระบือ ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน จัดทำแผนนิเทศภายในสถานศึกษา และปฏิทินการนิเทศ โดยใช้กระบวนการนิเทศภายในแบบ Miller Model ที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาขนาดกลางที่มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ระดับยอดเยี่ยม ออกนิเทศตามปฏิทินการดำเนินงาน โดยผู้บริหารเป็นผู้นำในการนิเทศ ขั้นที่ ห้า R Research ค้นคว้าพัฒนาแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ จากปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านลานกระบือ ครูผู้สอนได้ทำการค้นคว้าพัฒนา แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ กิจกรรม Unplug Coding เพื่อพัฒนากระบวนการคิดเชิงคำนวณ ผ่านการเรียนรู้ และการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันสำหรับเด็กปฐมวัย ชุดกิจกรรมแว่นขยายรูปเรขาคณิต เพื่อการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย เกมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ด้านจำนวนและตัวเลข การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำมาตราตัวสะกดสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ STEM Education and Active Learning การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Unplug Coding ที่มีต่อการคิดเชิงคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม บิงโกมาตราตัวสะกดแม่เกิล ชุดกิจกรรมบิงโกการหาร ชุดการสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศ โดยใช้คลิปวิดีโอ และสนุกคิดพิชิตจิ๊กซอว์แผนที่ประเทศไทย ขั้นที่ หก T Technology Education นวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาและแบบอย่างที่ดี จากการค้นคว้าพัฒนาแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน เกิดเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาและแบบอย่างที่ดี และมีการเผยแพร่นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อไป ผลการดำเนินการจากการสำรวจและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ระยะที่ หนึ่ง พบว่าเด็กประถมวัยทั้งหมด หกสิบหก คน มีปัญหาด้านการเรียนรู้ โดยประเมินจากการพัฒนาด้านสติปัญญา พบปัญหาร้อยละ สิบจุดศูนย์เจ็ด ด้านสุขภาพกายประเมินจากพัฒนาการด้านร่างกาย พบปัญหาร้อยละ เจ็ดจุดห้าแปด ด้านสุขภาพจิต ประเมินจากพัฒนาการด้านสังคม และด้านอารมณ์จิตใจ พบปัญหาร้อยละ สามจุดศูนย์สาม ผลการประเมินนักเรียนระดับขั้นพื้นฐานทั้งหมด สามร้อยหกสิบสาม คน พบนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ โดยประเมินจากการทดสอบในรายวิชาภาษาไทย คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดแปดหก รายวิชาคณิตศาสตร์ ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกห้า รายวิชาวิทยาศาสตร์ ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสามเจ็ด รายวิชาภาษาอังกฤษ ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่แปด ด้านสุขภาพกายประเมินจากน้ำหนักส่วนสูง ผลการประเมินไม่พบปัญหา ด้านสุขภาพจิตประเมินจากแบบประเมินพฤติกรรม เอส ดี คิว รวมกับการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ผลการประเมินไม่พบปัญหาด้านสุขภาพจิต จากนั้นในระยะที่สอง ได้ดำเนินการสำรวจความก้าวหน้าในการแก้ปัญหานักเรียนที่มีปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ผลการทดสอบเด็กประถมวัยที่พบปัญหาภาวะถดถอยด้านการเรียนรู้ จากระยะที่หนึ่ง มีผลการประเมินผ่านเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ปัญหาด้านสุขภาพกายผ่านเกณฑ์การประเมิน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ปัญหาด้านสุขภาพจิตผ่านเกณฑ์การประเมิน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลการทดสอบนักเรียนระดับขั้นพื้นฐานพบว่ามีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ลดลงในรายวิชาภาษาไทย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า รายวิชาคณิตศาสตร์ ร้อยละ แปดสิบสองจุดหกเก้า รายวิชาวิทยาศาสตร์ ร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่หนึ่ง และรายวิชาภาษาอังกฤษ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสองสี่ ผลการประเมินผ่านเกณฑ์ระดับดีขึ้นไป เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด